อยากรวยแล้วเนาะ
อ๋อ สาธุ สาธุ
สาธุ อันนี้ในใจนะคะ
ครับ อธิษฐานในใจเลย สูงนะนี่แบบนี้นี่เลขออกสูงนะนี่
เออออกสี่ห้า
หกจริงๆนี่หก
โอ้หกจริง
เน่เน่
สี่ห้าหกเลยเหรอเนี่ย
โบราณ
เลขทูป
ทำไมสวยแท้
สวยจริง
โอ้โห นี่บอลเล่งไฮโลเนาะนี่บอลเล่งไฮโลเนาะ
เลขไฮโลเลขไฮโล
เลยไปเจ๊งมวยเจ๊ง
ใช่
กระจะลิงเราไง
เจ้าเห็นตัวไหนนี่
ก็เห็นตัวสี่ห้าหกนั่นตัวสี่ห้าหกนั่นแหละ
สี่ห้าหกนะ
ค่ะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
อันนั้นรูปอะไรกับเขาหรอกครับครับ
บ่ ส่วนมากก็เขามาถูกถูกกี่งวดแล้วครับนี่
พวกเขาถูกสามงวดติดนะครับ แต่ครับสองตัวว่างแต่ผมมีแต่ติดแต้มเดียวเพิ่งเพิ่งได้งวดเจ็ดหนึ่งครับ
งวดเจ็ดหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
แต่แต่ไปหนักหนึ่งเจ็ดครับ
อ๋อเขาเห็นยังไงเนาะเลยตรงเจ็ดหนึ่งเนี่ย
หายแล้วมั้งครับ
อ๋อ แต่ก่อนมันขึ้นเป็นตัวเลยบ่ อืม อ่ะขอนำเนี่ยเด้อเพิ่งมา
ครับผม
มาแต่ใส่
เหมือนพญานาคเนาะ
อ๋อเป็นพญานาคเลย
เหมือนจริงๆเนาะ
ตรงนั้นก็มีด้วยแต่บ้านกำลังมี
ไหนตรงไหน
เดินไปบนหน้าเดินในบ้าง
ต้องทำนุ่ม
อ๋อ
ต้องเข้า
ด้านเด้ปืดเด้
ไอ้สอบพื้นเออตุ้ยตุ้ยตรงไอ้ตุ้ย
เออเออ
อ๋อเล็ก
แล้วแล้วแล้วจะแน่ให้กินดุดของตู้
เออตรง
มึงตะการเริ่มมึงน้ำกินเด้อ
นี่เสียน้ำจะนั่งกันคุยกันกันได้เพื่อรองเพื่อรองกัน
ทางทิศใต้ป่าช้านิดหนึ่งครับ
ไปช้ากันละ
ให้จิตเส้นไหนก็เลี้ยวเลี้ยวซ้าย ป่าช้าก็บนกระท่อมไงครับ
ต้มถึงไปละเองแล้วคุย
แต่ผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ยินข่าวเมื่อวานนี่ครับ
คุยด้านเด้
คุยด้านเราไกลจีชิมแล้วเพิ่งออกมาให้
โอ้น่ะผมบายเอง
เออ
โอ้ผมเห็นเมื่อวานนี่
ผมเพิ่งวางกลาย
เออโอเคโอเค
ไอ้มนต์ไกลไง
ได้เองเบือน แปดสามจะให้เบือนเจ็ดหนึ่งแต่จีหนักหนึ่งเจ็ดแต่ หนักหนึ่งเจ็ดเลยอีมัน มันเป็นวันเกิดของเจเองเลยเหรอ
เออ เออเนี่ยเนี่ย เพื่อผมเพิ่บอกเลยนะเพิ่ดูแล้ว
สอบดูแล้วนี่ สามงวดแล้วเออแต่ตอนแกเรายังยังเล็กอยู่ครับ
เออ ของของทองนุ่มมันแน่นอนตัวกำลังเล็ก เล็ก
งวดแรกใหายมาตัวใดครับงวดแรกๆเลยใหายเพื่อน
งวดแรกมันอะไรที่ว่า เจ็ดห้าใช่ไหมครับเลข
ครับ
เลขบน
ครับ
แต่เจ็ดห้าผมก็ไปเอาแต่ล่างครับ
อ๋อซื้อแต่ล่าง
เอาแต่ล่างก็เลยไม่ได้พวกเขาได้กันครับ
อ๋อ
เจ็ดห้าพร้อมกับเก้าศูนย์หรืออะไรเนี่ยครับ หรือโอ้มันหลายงวดแล้วจำไม่ได้ออกเลขอะไรบ้าง
ครับ
ครับผม
นี่งวดนี้งวดที่สามแล้วเนาะ ต่อไปงวดที่สี่เนาะ
เอาครับต่อไปงวดที่สี่
งวดที่สี่นี่เพิ่นได้อะไรเพิ่นรู้ไหมที่เขาจุดกัน
มีมีของไทยรัฐนิวใช่ไหมครับเขาเขาได้
ครับ
สี่สามหกครับ
สี่สามหก
นี่ครับธูปเขาที่ที่เขาจุด
อ๋อ
แต่แต่เขาให้ผมจุดเองครับ
บ่
เขาไม่ธูปมา
อืม เขาจุดได้สี่สามหก
ครับแล้วก่อนหน้านั้นเขาอีกธูปหนึ่งของช่องอะไรนะครับ ที่
เอาเอาเอาทัดแล้วมั้ง
รอข่าวแล้ว
เอา
เดี๋ยวค่ะ
เอาเอา
ให้ยืมรถมุกนะที่ตัวมาลุงเนี่ย ร้านลงร้านให้จีตุต้นทุก
สาธุ สาธุ
เพื่อนเด้
ทาง
เออ
เนาะที่มันจ้ะ
เจ้าไทยทำ สารคดีและ
อะไรกันเนี่ยครับ
ข่าวครับ
แต่ให้ยืมเออจะจุดสุกกัน
ขอให้โชคให้ลาภลูกหลานเยอะ
ไปลูก
สาธุ สาธุ
ตามแบบบิดเลย
เออ
ตามเลยตามไปกาบเลย
เออให้ดึงเฮ้ยกูให้ให้เนาะ
สาธุ
อาจารย์เลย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 ครอนี่ครอเลย มีการเขียนเลยเอาไปโยนตลาด แกให้บริญนะบางไปบนเซนแกให้เจ้าคุยไปตะคุยไปไปไปตะ
อืม
เซน ยะไปตันเซนเอ้ยนกไหม
ตัวนี้มันขึ้นตำบล
เขาเขาเอาหัวหมูมา ตัวยาเนาะเส้นแล้วกันนะมา
เออ เส้นเส้น
อืมครับ
เพิ่นเอาหัวหมูมาเส้นไหว้บ่
ครับมาแล้วครั้งหนึ่งหัวหมู
เส้นไหว
นานหรือยัง
ก็
อ่ะต้นต้น
นี่ก่อนก่อนงวดหนึ่งเจ็ดเออก่อนก่อนงวดงวดที่สามนี่แหละครับ
ต้นศาสตร์เนี่ยแหละ
โอ้ ก่อน ก่อน ก่อนออกหนึ่งเจ็ดนี่
ก่อนออกเจ็ดหนึ่งใช่ไหมครับเจ็ดหนึ่งกับแปดสามเขาก็ได้ทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยครับแปดสามครับ
เจ็ดหนึ่งเออ บ่ คนที่ไหน
คนในบ้านเราก็เลยครับ
อ๋อ คนในบ้านนี้เลยบ่
ครับ
อืม
บันไซบันไซ
คนในบ้านไซเลย
นะ
ครับแต่ผมได้น้อยไปครับได้
อุ้ย งวดงวดนี้เพิ่น เพิ่น เพิ่นได้หรือยังนี่ อยากไปถามเพิ่นเด้
ไม่รู้
อืม
เฮือนเพิ่นอยู่แถวใด
อยู่ข้างในก็บ้าน ลูกหลานนี่แหละครับ
บ่
ปันจะไหมว่าปัน
แถวร้านค้านี่บ่ เลยโค้งมาบ่
เขาว่าเขาจะมาอีกนะก็อยู่ข้างในเขาว่าจะมาส่วนมากเขาเขาจะมาวันพระวันอะไรครับ
อ๋อ
ครับแต่แต่นักข่าวเขามาก่อนครับ
อืม
ข่าวจบแล้ว
ข่าวเจ้าบา ไปแล้วในร้านค้าไม่มี
มาช่อง
อ๋อ
นะ
ไม่มีสุดครับ
ครับ
ในแถวหมู่บ้านนี่
นี่
ไม่มีบ่
ส่วนมากมีแต่ธูปแบบนี้ครับ
อ๋อ ครับ
โอเคใครชมเจ้าละฮะ
นี่ ไก่พิมพ์เบานะ
ใครทันเล่าใช่ไหม
ไก่พิมพ์เบานะ
แต่ไม่ฝันไม่อะไรเลยครับ
อืม นอนอยู่นี่ไม่ฝันเลยบ่
ครับ
อืม ตัวนี้เป็น
ฝันก็ฝันปกติไม่ได้ฝัน เห็นเขาแบบนี้ครับ
อืม
ครับ แต่พวกเขามาเขาก็
เขาเห็นเลย
บางคนก็เห็นก็ถูกบางคนก็ยังว่าแหละครับ
อืม มันขึ้นมานานหรือยังเนี่ยตัวนี้ ได้
ก็
มันหาเจ็ดนะ
ก่อนก่อนงวด ก่อนงวดที่สามใช่ไหมครับเขาเขาขึ้นแต่ขึ้นยังเล็กอยู่ครับ
ครับ อ๋อ
ครับ รถก็เจ้าวีโอ้ให้ไปเบิ้ลวางงานเลยล่ะนี่ โอ้นอนจะเห็น เราทำการดัง
มาเอาโชคเด้อ
ออกข่าวแล้วเขาเราต้องมาเพียบเลย ให้น้ำให้เปิดดับไปปืน
มาดูเลขดูเลข
จะเบิ้งไง
ได้ตัวไหน
เออ
แต่ดูทำให้ปล่อยปล่อยจง
เห็นไปอยู่ตรงนี้ไม่เคยเห็นนะนี่
เฮ้ยวิ่งผ่านประจำบ่
ก็อยู่บ้านนี้เองแต่ไม่เคยรู้
โอ้ไม่เคยรู้ขี่รถผ่านเฉย
ผ่านผ่านก็ดูแต่ไม่ได้ใส่ใจนะตอนนี้ใส่ใจแล้วจ้า
ๆสาธุสาธุ
ดูสังเกต
เออ
อืม
อ่ะเจ้าของ
เพิ่มมาแซงดินดินดิงไปอ๋อ
อืม
ให้กับผมแบกกันแน่นอน
มาจากไหนคะนี่
ผมมาจากสีขออ๋อ
เออ
เลยไม่กล้าลง
คนเยอะไหม
ติดอันตราย
ไม่มี
คนใจเสาร์อาทิตย์จะเยอะครับ
ไปเช็คไอ้จริงชิม
วันนี้ไม่มี
ไอ้มาไป
ถ่ายไว้เลย
อืม
ปันไปเช็คเองตัวไอ้มาปันไปเช็คอ่ะ
แล้วแบบเรื่องนี้
ไหนจับเพลิงเนี้ยจับเพลิงเอ็นนะพี่
เออ หลักกิโลโต๊ะบ้านนั่นน่ะ
เดี๋ยวจะได้มาขอโชคขอลาภกัน
อย่าถ่าย ถ่ายเอาเลย
ที่นี่แหละ
ให้
อืม
อ่ะจุดจุดเลยอ่ะเก้าดอกเก้าดอกเด้อ
ก็ดอก
เออหลายๆคน
เออ
เดี๋ยวอ่ะทำมันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายทีหลังก็ได้
กูมวยเนี่ย
กูหมวยนะ
หนึ่ง
แน่นว่า
ครับก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับ คนสุรินทร์ทีวีครับวันนี้ผมมาที่
เราก็
หมู่บ้านโคกลำดวนนะครับ
คนเยอะกันเมื่อกี้แล้ว
โคกลำดวนหรือว่าบ้านไทรนะครับที่
ไปเห็นแต่หลักโลเห็นแต่เสื้อผ้าเขาแขวนไว้
อ่า
เออเดี๋ยวพวกผมเลยเอา
เป็นต้นมะพร้าวคล้ายพญานาคครับที่ออกทีวีกันหลายช่องนะครับ วันนี้ผมก็มาตามตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะครับผม นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวก็จะได้โชคได้ลาภร่วมกันนะครับ
เดี๋ยวไอ้กระเต้าเดี๋ยว กระเต้าเดี๋ยว กระเต้านี่ยาย คอมลงอย่างนี้เออ
เนี่ยเศียรพญานาคเลยนะเนี่ยเนาะ
จ้า
เนี่ย
ดูในเนี่ยสวยฉันว่า
เนี่ย คล้ายเลยเนี่ยเศียรพญานาคเลย
เมื่อวานซืนก็
พญานาคของแท้เลยนี่
นั่งรถมาเห็น
อืมสาธุสาธุสาธุ
เจ้าของเขาถือมีดใหญ่อันนี้มันถือมีดน้อยไม่เคยดูนะ ร้อนนะนี่
อ่าสามตัวตรงๆเด้อ
ร้อนเอายายอธิษฐานเอาเดี๋ยวมันติดจังหน่อยก่อนนะเดี๋ยวผมจุดให้
อันนี้มันติดแล้วนี่
เดี๋ยวค่อยอธิษฐานเอา
เจ็ดศูนย์หมด
ไปให้กินข้าวกระเป๋าไป มาแล้วก็วนไปตรงนู้นตรงนู้นว่า
นี่เขาว่าอยู่ตรงป่าช้ามันอยู่
ตรงป่าช้านู่นนะ
กำลังขึ้นเออกำลังขึ้นผมไปไม่ถูกพาไปด้วย
ไหนไปชาตรงไหนจ๊ะ
นี่ป่าช้าตรงนี้เลยตรงโค้งนี่
บ้านใจนี่นะ
เออ
โอ้ไม่ได้เอากระป๋องมาให้ตั้งเนาะ ที่ฐานเอาเด้ออยากได้ตัวไหน
ดินแข็ง
อยากได้โชคได้ลาภ
ตอนที่ดินเลย
นายจับจะเป็นยังวิ
เอออธิษฐานแล้วจะปามาปักนี่ยายนี่ไอ้ไอ้เสื้อกระแตะนี่แล้วก็อันนี้มายาย
อธิษฐาน
แต่ตอน
อยากรวยบ่
อยากรวยแล้วเนาะ
อ๋อสาธุสาธุ
สาธุ อันนี้ในใจนะคะ
ครับอธิษฐานในใจเลย
ปะมันนอน กับกันแกะกันกระบอนนั้นกัน กระชนีมาที่กัน
ขอสามตัวตรงๆเด้องวดนี้
ตรงเลย
ผลว่าให้
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอาหัวหมูมาให้สักสิบหัวกันโอ้ยเย็นมาก ทรงทุนทรงทุน
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปเลยสิบหัว
สิบหัว
ครับ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ให้ได้เด้อ
ได้แน่เลยลูกหลานเอ้ยขอให้แล้ว เอ้ยทำไมฉันวงเวียนวงเวียนฮะ จะเป็นลมนั่นอ่ะของของนั่นของเด็ก
นี่กูมวยให้กูนักเทศมวย
อ๋อนั่นเด้เพิ่นไปเอาอันนั้นมาแล้วนั่นเอาแนวปักมาแล้ว
แน่นางแน่นโอ้ปักแน่นให้ไปปักกอดบนไว้ละ
ปักกระโดดมันโดนเลย
ปักตรงนี้ได้เนาะ
มันลงไหมครับลงไหม อ๋อลงก็ไม่เป็นไร
ขอช่วยกดละให้ลูกหลาน ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
สาธุสาธุ
นี่ลูกชายหนึ่งไอ้อ้อมเหรอ
ลูกเจ้าใหญ่นก เจอปันตะเคียน
เออบ้านตะเคียนเขาเคร่งครัดแท้อะไร
ได้ทั้งได้ทั้งสวยทั้งเขมรเลยหมู่บ้านนี้
เออสี่มาแล้วใจเย็น
อ่ะ มากดให้ ไปที่ YouTube
อ่ะพูดไม่เป็น
มันเอาช่องไทยรัฐนะสี่สามหก แต่แต่ก่อนหน้านั้นอีกช่องหนึ่งนะ เก้าศูนย์สี่
ให้คุณแม่นำแดงจะสบายเนาะ เอากลับมาให้ทานเจ้าแม่ไปแบบ ไม่ได้ตั้งใจแต่นี้มันโดนตั้งใจแล้วค่ะ
ได้ สี่สามหกครับ
แล้วอีกช่องหนึ่งล่ะ
อีกช่องก่อนหน้านู้นเก้าศูนย์สี่
อ๋อครับ อันนี้อีกช่องหนึ่งเนาะ
เก้าศูนย์สี่หรือสี่
มีญาติพี่น้องมาจากบ้าน
เห็น
โคกลำดวน
เก้าศูนย์สี่ ครับ
มาจุด พญานาค
สวยจริง
สวย สวย
ไซอันนั้น
แต่ให้
อยู่หมู่บ้านไซบ่
ๆค่ะ
เห็นไปลงไปลงผัดไปลงบ้านโคกลำดวนเนาะ
ชาวชาวบ้านโคกดวนบ้านไซครับตอนตอนที่ข่าวช่องแรกอ่ะ
อ๋อ
ก็นั่งไงมันเป็นรอยต่อ
ชาวบ้านโคกดวน
เป็นรอยต่อ
ค่ะ
อ๋อ
เจ้าของบ้านอายุเท่าไหร่นะ
อายุ สี่สิบสองครับ
นาน
สี่สอง
เออครับ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเค
หมดแล้วพี่
ขึ้นหรือยังขึ้นอะไรครับ สีอะไรยาย
ลุ้นลุ้นลุ้น
สี่ห้าแล้วอะไรเออใจดูอีกตัวหนึง
สี่หก
เราบ่ได้สมัครแล้ว
ให้เขาหลุดออกมาเลย
ให้หลุดออกมาเลย
อืม
เขาจะให้ลูกหลาน
นี่ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลยเนี่ย นี่ สี่ห้า สี่ห้าแล้วเนาะ
จ้ะ
เมียนกระตุยให้
เออ
บอก
สี่ห้าจะเป็นอะไรนี่รอลุ้นต่อไปเนี่ยเป็นห้าห้าสี่ห้าห้าหรือสี่ห้าหกไม่รู้
กระตุยตะเลยโหนะ อย่ายังไงที่จะทายนะ
สี่ห้าหกมันเรียง
อืม
สี่ห้าหกเออเรียงเลยเหมือนเหมือนไฮโลเลย
อืม
สูงนะนี่แบบนี้นี่เลขออกสูงนะนี่
เออเนี่ยหก
เออออกสี่ห้าๆหกจริง
หกจริง นี่หก
เน่เน่
สี่ห้าหกเลยเหรอเนี่ย
เรียงเนี่ยเรา
นี่
โอ้เลขทำไมเรียงสวยแท้
เลขเรียงเลย
โอ้โห
สวยเนาะ
สวยจริง
สี่ห้าหกเลย
ไม่ลืมแล้วอย่างนี้สี่ห้าหก
อืม
ห้าออก
อืมสวยจริงๆเนาะดูในโทรศัพท์นี่สวยนะ
ตัดเอาสองตัวก็ได้เนาะตัดเอา
แล้วก็กลับไปกลับมา
ก็เด้งเตาเด้งโน้ก็มาเนี่ยเนาะ
อืม อืมเลขทูบ
โมลา
เลขทูบ
ทำไมสวยแท้
สวยจริง
โอ้โห
นี่บอลเล่งไฮโลเนาะ
เลขไฮโลเลขไฮโล
เลยไปเจ๊งมวยเจ๊ง
ใช่
จะราจะลิงเราไง
เจ้าเห็นตัวไหนนี่
ก็เห็น
ก็เห็นตัวสี่ห้าหกนั่นแหละ
สี่ห้าหกอ่ะ
ค่ะ
อืม
เห็นเต็มเต็มเลยยาย
ถ่ายรูป
ก็สวยนะ
จำบ้านเฮ้ยมาพายกับมัน
อืม
ในลิงเบอร์ยังน่าจะจำตู้
เออจำบ้านเนาะ
สี่ห้าหกนั่นแหละ
เลขเลขผมเห็นเลขห้าตรงนี้ชัดเลยนะ
เออนั่นใช่ตัว
อ้าว
นี่ไง
จะบอกนะ
เลขนี่
นี่ จุดทูบใครจุดทูบกี่ดอก
เก้า
ไม่ติดดอกหนึ่ง
ได้ดอก
ในของ
มันจะเป็นหนึ่งแปด
ในของ
เออมันจะเป็นหนึ่งแปดเด้อ
จ้ะ
นี่ปริศนาธรรม
นี่ห้านี่
ใช่แปดนะ
นี่ตัวนี้ก็ห้าหกนี่นี่นี่สี่ นี่ห้านี่หกนี่เห็นไหม
สวยสวยสวย
ต้องขยายดู
อืม
สุดแค่นี้
อืม นี่สี่นี่ห้านี่หก
เป็นหนึ่งแปดมั้งเนาะ
สงสารลูกช้างด้วยเถอะยืน
ไปเจงเมนเต้นด้วยนะ
สาธุสาธุสาธุ
พูดจุดเก้าดอกไม่กี่ดอก ง่ายอยู่นะ
อ่ะ สาธุสาธุสาธุ
ได้แล้ว
ได้แล้วได้โชคได้ลาภแล้ว
โชคได้ลาภกลับบ้านกลับช่องแล
สิกลับบ้านกลับซ้องแล้ว
ว อืม
ได้เลข
ให้พรแล้วลูกหลาน
ได้เลขตัวไหน
ตัวนี้แหละ จ้า
ได้สี่ห้าหก
จ้า
สาธุสาธุ
จ้า
อืม
หลานขอรับพรกลับบ้านให้ไปเด้อให้พรให้ลูกให้หลาน
เออสาธุ
ให้โชคให้ลาภ
เออ ให้โชคให้ลาภด้วยกัน
ค่ะ
สาธุสาธุดูอ่ะนี่คล้ายจริงๆเนี่ยเนาะเนี่ย เนี่ย
อืม
พญานาคเลยนะเนี่ยเนี่ย
ก็ถึงว่า
เนี่ย
อืม
เนาะนี่
สวยสวย
คล้ายมากเลยนะ อืม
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 ให้จริงๆ
กี่เศียรนี่กี่เศียรนี่ฮะ
จำจำ
พญานาคกี่เศียรเนี่ยหนึ่งหนึ่ง สองสามสี่
แปด เออผมจุดธูป
สี่เศียรหรือเปล่าเนาะ
ครับครับเขาให้
มีเสียงใหญ่
เออสี่เศียรใหญ่พญานาคสี่เศียรนะ
กลับไปหาตังค์ซื้อไปลูกหลานเอ้ยถูกแล้วยายให้แล้ว
เออถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วผลให้แล้วแหละ
จ้า
ตัวนี้แหละแม่นๆเลย
ครับผมครับขอบคุณครับ
จ้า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 
อาสาธุสาธุสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโชคดี
ถ่ายแล้วเนาะ ครับครับครับโชคดีเด้อ
จ้าโชคดีค่ะ
เด้อ
เดี๋ยววันหลังก็แวะไป
จ้า
อีกอีกทีหนึ่ง
อย่าลืมสี่ห้าหกเด้อ
ครับ
หกหนึ่งแปดดื้อไป
โอ้นั่นไงนั่นหกสี่นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอจีไอจีไอจีปาทาทุก
ที่บันไดเลย
ไอจีนั้นเนี่ยไอโคงจีนั้นเนี่ยไอ
เอ้ยจุดโค้งก็ที่ทับเลย
เออ
ก็เคยจะพี่ก็แค่ลอง
บอก
สวยจริง
สวยเนาะ เนี่ยเศียรพญานาคเลยผมว่าเนี่ย
ๆสวยจริงๆ
มาแบบทุกพูดบอกยังไง
สาธุสาธุสาธุนี่งอนเลขคนที่เพิ่นจุดเนาะ
ครับ
เลขอะไรครับเนี่ย
เลขสี่ห้าหกครับ
สี่ห้าหก
ครับของ
เลขธูป
ครับ
ธูปธูปเสียงทายวันนี้เนาะ
ครับ
ที่บ้านไหนเนาะเพิ่นมาจุดเมื่อกี้บ้านอะไรนะ
จาก จากจากพี่น้องบ้านโคกลำดวนครับ
พี่น้องบ้านโคกลำดวนมาจุด
ครับหมู่สิบสามตำบลหนองเหล็กเหมือนกันครับ
อ๋อจุดได้เลขสี่ห้าหก
ครับ ครับผม
สาธุสาธุขอให้ออกเด้องวดนี้
สาธุ
ให้ออกเด้อปังๆเลย สาธุสาธุนะครับ งวดนี้ งวดประจำวันที่สิบ หกตุลาคมนะครับ คืออ่าสถานที่นี้ก็คืออยู่บ้านอยู่บ้านไซเนาะ
ครับ
บ้านไซในตำบล
ตำบลหนองเหล็กครับ
บ้านไซก็ตำบลหนองเหล็กเหมือนกันเหรอ
ครับ
อ๋อ
จะมีอีกไส้หนึ่ง ไส้จักรพรรดิอยู่ฝั่งนู้นครับ
อ๋อ
นี่ไส้หนองเหล็ก
ไซนี่บ้านไซนี่ตำบลหนองเหล็ก
ครับ
อ๋อ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคุณพี่นะครับที่มาร่วมกันขอโชคขอลาภนะครับอยู่ในต้น มะพร้าวคล้ายพญานาค
ครับ
มีทั้งหมดสี่เศียร เนาะมีทั้งหมดสี่เศียรนะครับคุณผู้ชมนะครับ สี่เศียร เนี่ย สี่เศียรเลยนะครับ แต่ว่าก็จุดธูปได้แล้วแหละเลข เลขธูปก็คือเลข สี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกพี่น้องบ้านโคกลำดวนนะครับ มาจุดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ไปแล้วเพิ่นบอกว่าถ้าได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเพิ่นใส่หัวหมูเลยจัก สิบหัวว่าท่าน สิบหัวเลยนะครับผม สี่ห้าหก แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ